วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องวุ่นวายในหมู่คณะสงฆ์ไทยก็ยังคงมีต่อไปอีกระยะหนึ่ง เพราะว่ามีผู้ตั้งใจจะหาแสงใส่ตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าน่าจะสะดุดต่อเริ่มรู้ตัว หรือไม่ก็กับผมอัตมภาพด่าเสียงดังเกินไป ก็เลยทำให้อีกฝ่ายได้ยิน ซึ่งเรื่องพวกนี้ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่าฆราวาสบางทีไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเลย อย่างเช่นใช้คำว่าพระต้องเป็นผู้ตัดกิเลสทั้งปวงแล้ว ซึ่งลักษณะแบบนี้แปลว่าไม่น่าจะเป็นชาวพุทธ เพราะว่าความเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นระหว่างโลกิยะกับโลกุตระก็ไม่รู้ ต่อให้เป็นโลกุตระ ถ้าหากว่าเป็นเบื้องต้นอย่างเช่นว่าพระโสดาบันหรือพระสกทาคามีทั้งสี่ระดับ ก็ยังคลุกคลีอยู่กับโลกิยะบางส่วนเป็นปกติ เราจะเห็นว่านางวิสาขามหาอุบาสิกา แต่งงานตั้งแต่อายุสิบหก มีลูกยี่สิบ มีหลานสี่ร้อย นั่นก็คือพระโสดาบัน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นการที่บุคคลมากล่าวว่าบวชพระแล้วต้องละรักโลภโกรธหลงทั้งหมด เป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ที่กับผมอาตมาภาพย้ำกับพวกท่านหลายครั้งหลายคราวแล้วว่า พระภิกษุสามเณรก็ลูกชาวบ้าน เพียงแต่เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนกฎเกณฑ์กติกาในการดำเนินชีวิตมาเท่านั้น ถ้าหากว่าไม่ทำตามกฎเกณฑ์กติกา ไปล่วงละเมิดหนักจนหมู่คณะรับไม่ได้ก็ต้องสึกหาลาเพศไป เพียงแต่ว่าในส่วนของพระธรรมวินัยนั้นควรที่จะให้คณะสงฆ์หรือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการกันเอง ไม่ใช่ทางตำรวจไปตัดสินความเสียทุกอย่าง ถ้าลักษณะนั้นเป็นการทำงานข้ามหน่วยงาน ในส่วนของตำรวจก็อย่างที่กระผมอัตภาพกล่าวแล้ว ว่าถ้าคดีมีความเกี่ยวข้องกับทางโลกก็จัดการไป ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมวินัยก็ให้คณะสงฆ์หรือว่าสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการไป เพียงแต่ว่าการทำงานของแต่ละหน่วยงานนั้น ถ้าใช้ภาษาสมัยใหม่เขาบอกว่ามีวัฒนธรรมองค์กรที่ต่างกัน ทำงานไปแล้วอาจจะไม่ทันใจบ้าง อาจจะทำให้คนเห็นว่าเข้าข้างกันบ้าง ก็เพราะว่าแนวทางการทำงานไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะที่จะไปกล่าวหาว่าบุคคลอื่นไม่ทำงานลักษณะเกียร์ว่าง กระผมอัตภาพอยากจะถามว่า แล้วหน่วยงานของท่านไม่มีบุคคลที่เกียร์ว่างบ้างหรือ ก็แบบเดียวกับที่บอกว่าพระบวชมาแล้วต้องละกิเลส แล้วเมื่อคุณเป็นตำรวจแล้วไม่มีการคอร์รัปชันรีดไถใครเลยใช่ไหม ก็ในเมื่อบ้านตัวเองสกปรกโสโครกไม่ต่างกัน แล้วทำไมไม่รีบดำเนินการกวาดล้างให้เรียบร้อย แต่กลับทำเหมือนกับรับงานมาหรือต้องการหาแสง ถึงได้มาเอาพระสงฆ์เป็นจำเลย เอาสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นจำเลย แล้วญาติโยมส่วนใหญ่ก็ต้องการความสะใจ ไม่สมกับเป็นพุทธศาสนิกชน ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างที่ว่า ก็คือตนเองไม่ได้สนใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศลอะไร แต่ถึงเวลากับมีสิทธิ์มีเสียงเต็มที่ เหมือนกับบุคคลที่ไม่เสียภาษีแต่ถึงเวลามาโวยวายเรียกร้องสิทธิของตน ขณะที่บุคคลซึ่งรู้ว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรควร ก็ยังคงสร้างกุศลของตนตามปกติ ในเมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายจะต้องมีสติ รู้จักพิจารณาแยกแยะ สิ่งใดที่เป็นของจริงเป็นของแท้ เราก็รับฟังแล้วนำมาแก้ไขจะได้เกิดประโยชน์แก่กายวาจาและใจของเรา ส่วนบรรดานักวิชาเกินที่หาความรู้จริงไม่ได้แต่แสดงความรู้ในทุกเรื่อง ก็ปล่อยให้เขาสร้างเวรสร้างกรรมไป เรื่องนี้กล่าวมามากเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นให้ความสำคัญแก่บุคคลที่ไม่ควรได้รับความสำคัญ ก็ขอย้อนกลับมาอยากจะถามท่านทั้งหลายว่าเคยคิดเหมือนกับผมอาตมาภาพหรือไม่ ว่าทำไมผู้หญิงคนเดียว หน้าตาถ้าหากว่าเป็นปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอะไรดึงดูดใจเพศตรงข้ามเลย ทำไมจึงสามารถครอบงำพระผู้ใหญ่จำนวนมากจนเสียผู้เสียคนได้ขนาดนั้น แล้วก็เอาเวลาไปทำเรื่องแบบนั้นได้อย่างไร เพราะว่าเป็นการคบกันทีเดียวเป็นสิบคน คาดว่าคงจะมีความสามารถมากกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย มาสามารถสับรางได้เก่งมาก เมื่อสงสัยก็ต้องไต่ถาม จึงได้ความรู้มาว่าในอดีตนั้น บรรดาท่านทั้งหลายที่มีเรื่องมีราวมีข่าวกันขึ้นมา จนกลายเป็นจำเลยสังคมต้องสละสมณเพศ พูดง่ายๆว่าตายจากผ้าเหลืองไป ในอดีตเคยสร้างกรรมกับบุคคลคนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะได้รับโทษ ต้องโดนแห่ประจานตะเวนน้ำตะเวนบกเจ็ดวัน กว่าที่จะลงโทษประหารกันได้ ก็เลยทำให้เขาต้องย้อนกลับมา เอาคืน ในลักษณะเดียวกับอดีตชาติของพระองคุลิมานเถระ ที่ท่านเกิดเป็นควายป่า แล้วก็ไปเข้าฝูงเพื่อผสมพันธุ์กับควายบ้าน เมื่อถึงเวลาควายบ้านซึ่งเป็นจากฝูง ออกมาต่อต้านก็ขวิดเขาตาย ทำให้ชาวบ้านรุมกันฆ่าควายป่าตัวนั้น แรงกรรมตรงนี้ก็เลยทำให้ชาวบ้านทั้งหมด ต้องมาโดนองคุลิมานโจรในขณะนั้นฆ่าแล้วตัดนิ้วไปร้อยเป็นพวงมาลัย ทุกท่านจะเห็นว่าบุคคลที่หนีได้นานที่สุดก็คืออดีตพระมหาธิวากร เจ็ดวัน เพราะว่าไปแห่เขาประจานตะเวนน้ำตะเวนบกเจ็ดวันเหมือนกัน แล้วค่อยโดนประหารชีวิต เขาทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องตายจากผ้าเหลืองลักษณะโดนประหารชีวิตทางสังคมเหมือนกัน ที่กล่าวถึงตรงนี้เหมือนกับอวดอุตริมนุสธรรม แต่อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายสามารถฝึกฝนเพื่อที่จะรับรู้ได้ แต่ขอให้รับรู้ในลักษณะที่ว่า เกิดกี่ชาติก็มีแต่ความทุกข์เช่นนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าทรงท่านสอนมโนมยิทธิ ท่านไม่ได้สอนให้เรารู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคตแล้วไปฟื้นความสัมพันธ์ในอดีตกับผู้อื่น แต่ท่านให้รู้เพื่อที่จะเข็ด เพื่อที่จะละ ว่าเกิดมากี่ชาติก็มีแต่ความทุกข์เช่นนี้ ถ้าเกิดอีกก็ทุกข์อีกไม่รู้จบเราควรที่จะพอหรือยัง ท่านจึงได้สอนมโนยิทธิให้กับลูกศิษย์ ทั้งๆที่ดูแล้วอันตรายมาก เหมือนกับอาวุธที่คมกล้า ถ้าพลาดเมื่อไรก็บาดทำร้ายตัวเอง แต่หลวงพ่อท่านก็มั่นใจว่าลูกศิษย์ท่านต้องมีปัญญาพอเพียงที่จะเลือกว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่เท่าที่กระผมอาตมาภาพพบมา เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้ผิด แทนที่จะรู้เพื่อละก็รู้แล้วไปฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่ แทนที่จะหลุดพ้นได้ต่างคนต่างยังลอยคออยู่ในทะเลทุกข์ก็ไปเกาะกันเป็นพลวนแล้วก็จมตายไปหมด แต่เมื่อได้ยินสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกล่าวแล้วก็ผมอาตมาภาพก็คิดว่า ท่านมีลีลาคล้ายๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือแสดงธรรมเจาะจงตัวบุคคล คนอื่นถ้าหากว่าได้ดีไปด้วยก็ถือว่าเป็นของแถม แต่ตัวบุคคลที่พระองค์ท่านต้องการสงเคราะห์ต้องได้ดีแน่นอน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นต่อให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาวิชามโนวิทธิไปใช้ผิด จนโดนคนเขาตราหน้ามีคำพูดล้อเลียนลักษณะบุลลี่ว่ายามโน แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ของหลวงพ่อที่ท่านนำมโนมยิทธิไปใช้ได้ถูกต้อง ท่านจึงได้เสี่ยงสอนเพื่อที่จะให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านี้ สามารถที่จะสืบทอดต่อๆกันไป ถือว่าเป็นหนทางหนึ่งในการนำพาบุคคลพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน แต่ถ้าหากว่าใครเอาไปใช้ผิด อย่างน้อยกำลังใจที่ใช้มโนวิธิคือกำลังใจของบุคคลทรงฌาน ถ้าซักซ้อมไว้บ่อยๆต่อให้เป็นโลกิยฌานก็ยังมีพรหมเป็นที่ไป หรือว่าถ้าตายแล้วเผลอสติไม่ได้เข้าฌานเข้าสมาบัติ อย่างน้อยก็เป็นเทวดาชั้นล่างๆได้ สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้